นะคะสวนคุณยายป้อมไม่ได้มีแต่อินทผลัมอย่างเดียวนะคะมีอะโวคาโด
ค่ะ
มีพันไม้อื่นๆที่น่าสนใจ
พ่อบ้านเร่งบอกว่าเธอต้นเล็กๆอย่างนี้เมื่อไหร่ฉันจะเห็น
<laughs>
<laughs> พ่อบ้านบอกรุ่นโตเขามีขาย
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่30,000นะเธอ30,000เอา
ต้นใหญ่เป็นไซส์ที่ทันใจเนาะ
ค่ะ
ก็รุ่นนี้นะคะของปีที่แล้วที่ปลูกที่บุรีรัมย์ที่หนองคายแล้วก็หลายๆสวนนะคะเริ่มแทงจันทร์แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กรวรรณสวัสดีนะคะวันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์
สวัสดีค่ะ อำเภอกมลาไสย
อำเภอกมลาไสยเดี๋ยวให้พี่กรวรรณแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ ชื่อกรวรรณจันทรศิริค่ะ ที่ตั้งตรงนี้อยู่ที่ตำบลหลักเมืองอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวนแห่งนี้เพิ่งจะปรับพื้นที่ยังเข้าที่เข้าทางเสร็จก็อยากได้สิ่งสวยงามเอามาประดับที่สวนนะคะ
ค่ะ
ตัดสินใจว่าคุณอีทดูแลให้อย่างดีแล้วก็เลย <laughs> ขอมาลง เพื่อเป็นไม้ประดับไว้ก่อนค่ะ
ค่ะเอาต้นใหญ่เลย
ค่ะต้นใหญ่เลย
วัยรุ่นใจร้อน
คือกลัว <laughs> กลัวไม่ทันเห็นผล
<laughs>
<laughs>
แล้ว
ก็พอมีแรงอยู่ค่ะช่วงนี้ค่ะค่ะ
พอมีแรงอยู่ ค่ะ ปกติคุณพี่กรวรรณทำอะไรคะ
ก็ข้าราชการเพิ่งเกษียณค่ะ
เกษียณนะคะ
เกษียณค่ะ
ก็ได้อยู่กับต้นไม้เนาะต้นมันโตนะคะทำไมถึงอยากได้ต้นใหญ่เลยไม่รอละ
ใช่ค่ะ พ่อบ้านเร่งบอกว่าเธอต้นเล็กๆอย่างนี้เมื่อไหร่ฉันจะเห็น <laughs> พ่อบ้านบอกรุ่นโตเขามีขายไม่มี
<laughs> ค่ะ
ราคาเท่าไหร่30,000นะเธอ
ค่ะ
30,000เอาเงินจากไหนเงินฉันอยู่ที่เธอไง <laughs>
<laughs>
ก็เลยสั่งพอสั่งปุ๊บเอาเมื่อไหร่จะมาแม่มึงเมื่อไหร่จะมาเดี๋ยวก็มาใจเย็นๆรอ
ค่ะ ค่ะ
รถว่างก่อนว่างั้น
ค่ะ
พอรู้ว่าวันนี้จะมาเขาก็ดีใจ
ค่ะเห็นแล้วใช่ไหมคะ
แต่ เห็นแล้ว
เห็นแล้วนะคะ
เห็นแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ
ค่ะก็นะคะต้นใหญ่เป็นไซส์ที่ทันใจเนาะ
ค่ะ
ก็รุ่นนี้นะคะของปีที่แล้วที่ปลูกที่บุรีรัมย์ที่หนองคายแล้วก็หลายๆสวนนะคะเริ่มแทงจันทร์แล้ว
ค่ะ
เราก็จะเริ่มไปถ่ายทำแล้วก็ของพี่ก็อาจจะต้องขออนุญาตปีหน้านะคะประมาณนี้แหละประมาณมกรากุมภานะคะไม่เกินมีนาเมื่อแทงจันทร์แล้วเราก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เร็วนะคะเป็นรุ่นตัวอย่างที่สาเพลงเสียดายคุณพี่ไม่ได้ไปอบรมเนาะ
ปีหน้า ค่ะ ไม่ได้ไปเสียดายอยู่
เพื่อนเยอะมาก
จ้ะ <laughs>
<laughs> เพื่อนเยอะมาก100
<chuckles>
กว่าคนนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะเยอะเยอะกว่าทุกรุ่น
เออ เออ
ในจุดกาฬสินธุ์ตรงนี้นะคะ เราก็จะพยายามหา center นะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะจำหน่ายร่วมกัน แต่ว่าของพี่นี่แค่ญาติๆพี่ๆน้องๆก็หมดละ
ใช่แต่ต้องรอต้นเล็ก
นะคะแต่ว่าก็
จะลงอีก
จะลงอีกใช่ไหมคะ
ที่สั่งกับคุณอิทไว้ที่ฝากเลี้ยงไว้อ่ะ10 ต้นกับ
อ๋อ ค่ะ เอามาลงที่เดียวกันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแปลง
พื้นที่ยัง
นี่เตรียมหลุมแล้วเขาไถกบให้แล้วหลุมก็เตรียมเสร็จแล้ว
เยอะอยู่ อ๋อค่ะค่ะ
แถวนั้นได้20ต้น
ค่ะทางนู้นอีกซีกทางนู้นนะคะ จะขึ้นสวยงามเลยแต่หน้าบ้านเราตรงนี้จะได้โชว์ก่อน
จ้ะ อันนี้ขอโชว์ก่อนค่ะ
นะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เร็วนะคะ เพราะว่าไม่ต้องรอนาน ปีเดียวก็ได้ผลผลิตนะคะ ได้ดูจากหลาย ๆ สวนนะคะ ของพี่กรวรรณก็เช่นเดียวกัน ก็ยังอยู่ในรุ่นที่ 4 นะคะ การอบรมขั้นพื้นฐานผู้สนใจปลูกอินทผลัม
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ถึงไม่ได้ไปนะคะ ข้อมูลแล้วก็วิธีการทำอะไรต่างๆปุ๊บอ่านตามเพื่อน
เรียนรู้
นะคะ ก็ยังมีในนั้นนะคะ
ตามค่ะ
ยิงคำถามเข้าไปก็จะได้ตอบเสมือนหนึ่งเข้าไปอบรม
ค่ะ
เพียงแต่อาจจะไม่ได้เจอหน้าค่าตากับเพื่อนๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ในกลุ่มนี้นะคะเราจะตั้งไปตลอดนี่คือข้อดีของการที่เรารวมกลุ่มนะคะ จัดอบรมร่วมกัน แล้วก็เราจะเป็นรุ่นเดียวกันที่ไปเรียนรู้แล้วก็ช่วยเหลือกันนะคิดว่าเราจะตั้งไปตลอดจนกว่าไลน์ของใครจะพังไป เพราะไลน์มันพังง่ายนะคะเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนซิมมันก็พังแล้วนะคะทีนี้ตรงจุดตรงนี้ไม่ไกลเนาะคุณพี่เนาะ
ใช่ <chuckles> ไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกล
ไม่ไกล
นะคะ แล้วนอกจากอินทผลัมก็พืชทำพืชตัวอื่นด้วยไหมคะ
ก็มีลงอะโวคาโดมีมะม่วง อะโวคาโดกับ
ค่ะ
ไม้ผลอื่นมีอยู่ค่ะพวกไอ้อะไรอะทับทิม
ค่ะ ทับทิมแต่ว่าเปิดให้ชมอยู่ใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
นะคะเท่ากับมาสวนนี้ให้มันสวยให้มันสวยนะคะ
ถ้ามันสวย <chuckles> ถ้ามันสวยนี่โชว์ <chuckles> ให้สวยก่อนยังไม่พร้อมจะโชว์
แล้วชื่อสวนล่ะคะชื่อสวน
สวนคุณยาย
สวนคุณยายนะคะ
เอาสวนคุณยาย
สวนคุณยายนะคะสวนคุณยายที่อำเภอกมลาไสยจุดสังเกตก็คือวัด
สวนคุณยายป้อมก็ได้สวนคุณยายป้อม
สวนคุณยายป้อมนะคะขอเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
081-320-2521 ค่ะ
ค่ะเหมือนกับเบอร์อิทเลยพยายามโทรนิดนึงนะคะ <laughs> แซวแซวแซวเพราะเราโทรไม่ติด
081-320-2521 <chuckles> เหมือนกันเลย
<laughs> เหมือนกันเลย
เพิ่งมีวันนี้แหละเสียชื่อหมดเลย15สายขึ้นไปดูโอ้ยตายตายตายใครโทรมา
<laughs> นะคะสวนคุณยายป้อมไม่ได้มีแต่อินทผลัมอย่างเดียวนะคะมีอะโวคาโด
ค่ะ
มีพันไม้อื่นๆที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าคุณยายรักต้นไม้แล้วก็อยากจะปลูกหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นมาเที่ยวที่สวนคุณยายป้อมนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาชื่อนี้เลยหรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆเรียกติดปากแล้วคุณยายไม่เปลี่ยนแล้วแหละ <laughs> นะคะสวนคุณยายป้อมนะคะก็นอกจากมีอินทผลัมเป็นพืชหลักก็จะมีอะโวคาโดมีพันไม้อื่นๆที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นนะคะผ่านมากาฬสินธุ์ก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันนะคะในกลุ่ม
<chuckles> สวนคุณยายป้อม ค่ะ
เพื่อนๆกลุ่มชุดนี้มีเป็นร้อยเลยนะคะ100 กว่าท่านนะคะ ผ่านมาเยี่ยมชมมาหากันนะคะ มาทักทายมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนนะคะ ใครมีอะไรเอามาแลกเปลี่ยนกัน เกษตรกรนะคะ เราเกาะกลุ่มกันถึงจะรอดนะคะ เราต้องช่วยเหลือกันในเรื่องของการปลูกวิธีการปลูกการดูแลและที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการตลาด ถ้าราคาเราตรึงในราคาเดียวกันช่วยเหลือกันไม่ตัดราคากันนะคะ ส่วนนี้ขายหมดก่อน คุณยายป้อมอาจจะมี คนมาเที่ยวเยอะแยะมากมาย แล้วผลผลิตไม่พอนะคะ สวน พี่แดงที่อยู่อุดรหรือสวนใครที่อยู่ใกล้ๆนี้ก็มาฝากมาแบ่งกันนะคะ ช่วยเหลือกันของใครหมดก่อนก็แบ่งกันไป เพราะว่าสูตรการดูแลนะคะ การให้ปุ๋ยนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นความหวานจะไม่หนีและไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะก็นะคะมาแวะมาเที่ยวนะคะ เพราะว่าดูจากการเตรียมงานเตรียมดินนะคะ แล้วก็ทำรั้วทำอะไรดูดีมีสไตล์เลยนะคะ คิดว่าตรงนี้จะสวยงามแน่นอนนะคะ
ค่ะ
แวะมาเที่ยวมาชมกันนะคะ คุณพี่อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆบ้าง
ก็อยากเรียนรู้กับกลุ่มเพื่อนๆนะคะคือขาดอบรมอะอยาก <laughs> ใครมีอะไรดีๆก็ช่วยลงแล้วก็จะอ่านแล้วก็จะศึกษาไปในนั้นด้วยค่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เราเป็นเด็กขาดเรียนเนาะ
ในการเรียน
<laughs> เด็กขาด
ต้องลอกการบ้านเพื่อน
ต้องลอกการบ้านเพื่อนก็ <laughs> ไม่มีประสบการณ์เลยแต่ว่ามีใจ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ว่าเออจะไปอบรมแฟนก็บอกว่าเออฉันจะพาไป
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วไม่ยอมบอกลูกนะว่าจะไปพอเลยแม่แม่มาคุยกับหนูก่อนได้ไหมทำไมอะ
ค่ะ อา
ทำไมแม่ไม่บอกหนูว่าแม่จะไปอบรม
ค่ะ
แม่ไม่รักหนูใช่ไหมไม่รักลูกไม่รักหลานใช่ไหม
โอ้โฮ
ทำไมแม่ดื้อจัง
อะไรดื้อจัง ตกลงคือคุณลูกไม่ให้ไป
ค่ะคุณลูกไม่พาไปคุณลูกไม่พาไปก็เลยขาดเป็นเด็กขาดเรียน
ค่ะ ไม่ได้ขาดเรียนเลยเราจะพยายามนะคะจัดอบรมนะคะเอาความรู้เกี่ยวกับการเกษตรซึ่งอาจจะเป็นการเกษตรของต่างประเทศหรือบ้านเราเองพืชพันธุ์ที่น่าสนใจแล้วก็บุคลากรท่านอื่นๆซึ่งมีความรู้ความสามารถนะคะเอามาเผยแพร่แล้วก็มาช่วยเหลือเกษตรกรที่อยากจะได้มีความรู้ก่อนที่จะไปเริ่มต้นนะคะก็ฝากอีกสวนหนึ่งนะคะของจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภออะไรนะคะ
กมลาไสย
อำเภอกมลาไสยนะคะในเครือของ Edwood Thailand Group ของเรานะคะแล้วก็ในเรื่องของการอบรมเราจะแจ้งอีกทีนะคะขอให้ท่านติดตามนะคะกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งนะคะกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ